สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทุกท่านนะครับ ทั้งเก่าและใหม่ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็มานะครับพบกันอีกเช่นเคยทุกวันนะครับ Channel นะครับช่องนี้ทางเลือกของทุกท่าน เอฟ ซี ครับที่เห็นอยู่ในนะครับมือผมนี้ก็คือเหรียญสิบบาทนะครับ ครุฑวาระนะครับธนาคารไทยแห่งแรก เอฟ ซี นะครับชนิดสิบบาทนะครับ เอฟ ซี ครับนี่คือเหรียญตัวติดนะครับลำดับที่มีราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนะครับสูงที่สุดนะครับ เอฟ ซี เทียบเทียบกับนะครับเหรียญสิบบาทวาระของ เอเปก เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ครับเหรียญครุฑนี้นะครับ เอฟ ซี ก็นะครับจำนวนการผลิตนะครับไม่ใช่น้อยเลยนะครับ เอฟ ซี ห้าล้านเหรียญครับ เอฟ ซี แต่นะครับเนื่องจากว่าเหรียญมีความพิเศษคือ เอฟ ซี นะครับมีนะครับมีด้านก้อยเป็นครุฑนะครับเมื่อเป็นรูปครุฑแล้วนะครับก็ย่อมทำให้นะครับได้รับความนิยมและความสนใจจากนะครับหมู่คนทั่วไป เอฟ ซี ครับไม่เว้นแม้กระทั่ง เอฟ ซี ครับเนี่ย เอฟ ซี เหรียญครุฑนะครับเนี่ยในเหรียญบาทครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับนี่ก็เป็นเหรียญบาทครุฑนะครับที่มีราคาซื้อขายกันในหมู่นักสะสม เอฟ ซี ที่มีราคาสูงเช่นกันครับผม เอฟ ซี ครับที่อยู่ในมือผมนี้เป็นสภาพที่นะครับเก่าเก็บนะครับ เอฟ ซี ผ่านการใช้งานน้อยนะครับผมก็เลยขออนุญาตเนาะ เอฟ ซี เนาะใช้มือจับเลย เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี จะเห็นได้ว่านะครับเหรียญครุฑเหรียญนี้นะครับผม เอฟ ซี ยังมีนะครับขาแว่นนะครับชัดเจน เอฟ ซี ครับขาแว่นเหรียญนี้ครับ เอฟ ซี ยังเห็นชัดเจนนะครับ เอฟ ซี และก็รอยนะครับขอบก็ยังมีนะครับผมรอยหยักนะครับที่สามารถเห็นร่องและก็นะครับ เอฟ ซี และก็รูปพญาครุฑครับผมและรูปพญาครุฑนะครับที่อยู่ด้านในเหรียญครับ เอฟ ซี นะครับมีความชัดเจนครับผม เอฟ ซี ครับมีความชัดเจนนะครับเส้นนะครับต่างๆนะครับผมรอยเส้นต่างๆ เอฟ ซี ครับนี่คือนะครับเหรียญครุฑนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับในหมู่ของนักสะสม เอฟ ซี เอฟ ซี สังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะขยายกล้องไปอีกครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับเหรียญครุฑครับดูตัวหนังสือครับ เอฟ ซี ตัวอักษรนะครับตัวเลขแล้วก็ เอฟ ซี นะครับโฟกัสมาที่นะครับรูปพญาครุฑครับผม เอฟ ซี เห็นไหมครับตรงกลางครับผมตรงกลางครับนี่เลยครับ เอฟ ซี ชัดไหมครับ เอฟ ซี เชื่อไหมว่าครับครุฑพศนี้นะครับผมเป็นเหรียญครุฑที่นักสะสมนะครับต่างยกให้เป็นเหรียญครุฑที่ถูกต้องตามตำราดินน้ำลมไฟทุกอย่างนะครับไม่ต้องปลุกเสกแค่มีเหรียญครุฑนี้ติดตัวเดินเข้าป่าก็สามารถสยบอาถรรพ์ต่างๆได้ในบัดดลนะครับ เอฟ ซี นี่คือความเชื่อครับถ้า เอฟ ซี มีนะครับผม เอฟ ซี เหรียญนี้นะครับผมรับซื้อขั้นต่ำนะครับ เอฟ ซี ยี่สิบบาทนะครับผมสูงสุดถึงยี่สิบห้าบาท เอฟ ซี มี หนึ่งพัน เหรียญผมก็ซื้อ หนึ่งพัน เหรียญครับมีล้านเหรียญผมก็ซื้อล้านเหรียญครับ เอฟ ซี เนื่องจากเหรียญครุฑพศสิบเจ็ดนี้ครับ เอฟ ซี มีจำนวนการผลิตนะครับ เอฟ ซี สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านกว่าเหรียญครับ เอฟ ซี ครับก็ยังสามารถนะครับพบเจอได้ในอ่าได้ในบ้านเรือนของนะครับอ่าประชาชนทั่วไปนะครับก็จะเก็บไว้อยู่แล้วครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นเหรียญครุฑที่ไม่ได้ผลิตน้อยเลยนะครับ เอฟ ซี ครับครุฑหนึ่งบาทปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่ครับผม เอฟ ซี ครับ นี่เป็นสภาพที่ผ่านการใช้งานมานะครับผ่านใช้งานน้อยครับ เอฟ ซี นะครับเทียบนะครับเกือบไร้รอยขนแมวนะครับ นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นเหรียญครุฑนะครับผมถ้ามีครุฑติดตัวครับคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะครับก็สามารถ ล้างอาถรรพ์ได้ในบัดดลครับ เอฟ ซี ครับผม โอเคนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญครุฑสิบบาทครับ เอฟ ซี แต่ถ้ามีเป็นเหรียญครุฑสิบบาทนะครับ ผมก็รับซื้อเลยครับผมถ้าสภาพผ่านการใช้งานมาแบบนะครับสภาพที่อยู่ในรูปนี้ครับผม เอฟ ซี นะครับราคาขั้นต่ำ เอฟ ซี นะครับผมประกันราคาให้ที่ห้าสิบบาทขึ้นไปเลยครับผมผมประกันราคาให้ที่ห้าสิบบาทขึ้นไปครับแต่ถ้าสภาพสวยๆครับผมรับซื้อนะครับ เอฟ ซี สภาพสวยๆหรือที่ไม่ผ่านการใช้งานมาหรือเรียกว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี เลยนะครับ เอฟ ซี ผมประเมินราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ เอฟ ซี ครับผมแต่ถ้า เอฟ ซี มีเยอะนะครับเช่นนะครับเป็นถุงนะครับผมซื้อเก็บไว้นานแล้วไปแลกไว้นานแล้วครับผม เอฟ ซี ผมนะครับยินดีรับซื้อถุงละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ เอฟ ซี นะครับให้ราคาสูงสุดและให้ราคาดีที่สุดเลยครับ เอฟ ซี ถ้ามีเป็นถุงก็สามารถส่งรูปนะครับมาประเมินราคาได้ เอฟ ซี นะครับต่อรองราคากันนะครับคุยกันนะครับจนได้ราคาเป็นที่พอใจแล้ว เอฟ ซี ค่อยส่งมานะครับโดยแอดไลน์ที่ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ครับผม เอฟ ซี ครับเดี๋ยวผมจะส่งที่อยู่ให้แล้วก็ เอฟ ซี ก็ส่งมาตามที่อยู่นี้เลยครับ เอฟ ซี ครับผมเมื่อวานนะครับมี เอฟ ซี ผมนะครับที่เป็นเพื่อนใน Facebook ครับ เอฟ ซี ได้นะครับอ่าส่งเหรียญมานะครับเพื่อทำการขายเคสนี้นะครับพบกันนะครับตัวต่อตัวเลยเนื่องจากว่านะครับเป็นนะครับพี่ที่อยู่บ้านนะครับตำบลเดียวกัน เอฟ ซี ก็พี่มาซื้อของครับผม เอฟ ซี พี่มาซื้อของแล้วก็นะครับทำการนะครับอ่าเอาเหรียญที่ตกลงราคากันไว้นะครับเมื่อหลายวันก่อนนะครับเพื่อมาทำการนะครับขายให้กับผมนะครับ เอฟ ซี และก็นะครับพี่ก็เตรียมมาจริงๆนะครับ เอฟ ซี ก็ได้จ่ายเงินกันไปเรียบร้อยครับ เอฟ ซี เนาะไม่ได้เอามาด้วยแต่ก็ขอเอาภาพนิ่งให้ เอฟ ซี ดูครับเนาะ เอฟ ซี ครับจะได้เห็นครับผมนี่แหละครับคือมีเหรียญครุฑนะครับที่ไม่ผ่านการใช้งานอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ เอฟ ซี แล้วก็นะครับที่ผ่านการใช้งานมาน้อยอีกสองเหรียญและก็อีกสามเหรียญเป็นเหรียญของนะครับครบเก้าสิบปีของธนาคารออมสินนะครับ เอฟ ซี ก็ได้ประเมินราคากันนะครับและก็เพิ่มราคาให้นะครับพี่ขอมาผมก็จัดให้แล้วก็เหรียญชุดนี้ก็มีเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณนะครับเจ้าของคนใหม่ด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ครับ นี่ผมจะมาทำการประกาศรับซื้ออีกนะครับผม เอฟ ซี เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับตามที่อยู่ในคลิปนี้เลยครับ เอฟ ซี นี่ถ้า เอฟ ซี มีนะครับผมรับซื้อนะครับขั้นต่ำ สองพัน บาทครับ เอฟ ซี แต่ถ้าสภาพสวยๆผมปรับราคาเพิ่มขึ้นให้อีกครับ เอฟ ซี ครับขอแค่เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปี สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสอง นะครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ครับ นี่ครับ สภาพที่อยู่ในตลับอะคริลิกนี่เงาเว็บเลยครับเนี่ย สภาพที่อยู่ในมือผมนี้ผมทำการนะครับซื้อขายกับท่านนักสะสมมาในกลุ่มนะครับผมพี่เขาเก็บไว้ตั้งนานแล้วครับผม เอฟ ซี ครับไม่ทราบว่าไปตัดเอามาจากแผงหรือไปรับซื้อจากท่านไหนมาครับสภาพสวยมากครับ เอฟ ซี นะครับตั้งแต่รับมาผมก็ไม่กล้าเปิดดูเลยครับในตลับนะครับกลัวเป็นรอยครับ เอฟ ซี กลัวมีอะไรเข้าไปทำให้เหรียญได้รับความเสียหายครับ เอฟ ซี ครับผม นี่นะครับเหรียญสวยงามมากครับ เอฟ ซี นี่เลยครับผม เหรียญที่อยู่ในตลับครับ เอฟ ซี ยังคงความสวยงามนะครับ เอฟ ซี ครับ สวยงามกว่านะครับบางแผงนะครับ มีเหรียญยี่สิบห้าสตางค์อยู่แต่ว่านะครับเหรียญกับมีคราบมีรอยครับ เอฟ ซี ครับก็อาจจะไม่สวยนะครับแต่เหรียญนี้มีความสวยงามมากครับ เอฟ ซี ดูสิครับนะครับ นะครับเนี่ยนี่ครับ สีทองนะครับผมออกสีทองเหลืองเลยครับ เอฟ ซี ครับผม ออกสีทองเหลืองเลยนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้นะครับสภาพที่ผ่านการใช้งานมาผมประเมินราคาขั้นต่ำที่ สองพัน บาทขึ้นไปครับ เอฟ ซี นะครับถ้าสภาพที่สวยครับผม เอฟ ซี ผมปรับราคาขึ้นให้อีกครับเป็น สามพัน เลยครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับ ถ้า เอฟ ซี มีก็สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ครับผมที่ช่องบรบือรักเหรียญครับ เอฟ ซี ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับผมช่องบรบือรักเหรียญนะครับทางเลือกของทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนสำหรับท่านไหนที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ขอให้กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบรบือรักเหรียญให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับก่อนจบนะครับคลิปนี้ก็นะครับให้ดูนะครับบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับบริเวณวัดครับผม เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็นะครับ พักเที่ยงนะครับ เอฟ ซี มาถ่ายทำ นะครับบรรยากาศที่วัดครับผม เอฟ ซี ร่มรื่นมากครับผมนะครับ ผมชอบบรรยากาศที่วัดครับผม เอฟ ซี นะครับเงียบสงบดีครับผม เอฟ ซี ครับเงียบสงบดี ก็นะครับ บางจุดนะครับก็มี ยุงนะครับแต่ วัดนี้ครับผมสะอาดดูโล่งครับผม เอฟ ซี ดูโล่งครับไม่มี ยุงหรือมีอะไรครับผม เอฟ ซี ครับก็นะครับ ขอตัวลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ขอให้ทานข้าวเที่ยงนะครับ ให้อร่อยครับทุกคนนะครับสวัสดีครับผม